สวัสดีครับผม เดี๋ยวเราจะมา test ลูก slug เบอร์ 1ครับผม ในกลุ่มเนาะ ระยะ ไหนวะ ประมาณ50 เมตรนะ50 เมตรครับผมไม่ได้55ครับผม50 เมตรเนาะ ตีไป50 เมตรครับผม อุปกรณ์ไม่ค่อยดีนะครับผม ตัวนี้ ไม่ดีหลายอย่าง โอเค สัก5ลูกครับผม โหลดทีนัดช้าหน่อยนะครับผม กลุ่มนี้นะครับผม โอเคหนึ่ง ตอนผมซ้อมผมบอกเลยกลุ่มสวยมาก ตอนยิงไม่รู้จะได้กลุ่มหรือเปล่านะครับผม ตอนซ้อมกลุ่มสวยจริงๆ สอง โอเคครับผม มีลมหน่อยเนาะ อ้าวลั่นครับผม ไม่ลั่นเนาะ มือไปถูกไกลไวไป สามแล้วครับผม สี่ น่าจะสวยอยู่นะ เห็นแค่2จุดเอง นัดหนึ่งครับผม6 นัดนะ เห็นแค่2จุดเองครับผม 2-3 จุด โอเคสวย จะพาไปดู วิ่งเลยครับผม มันค่อนข้าง มัน stop ไม่ได้เนาะโทรศัพท์รุ่นนี้ iPhone ตัวเก่าครับผม stop ไม่ได้ ผมจะให้ดูตอนที่ผมซ้อมครับผม ผมซ้อมผมไม่ได้ใส่ scope cam เนาะมันยิงดีมาก ดีหรือเปล่าไม่รู้ครับผมแต่สำหรับผมมันไม่ดีเนาะ อันนี้ครับผมกลุ่มที่ผมซ้อมนะเนี่ยอันนี้ผมที่ผมตั้งกล้องมา เนี่ยเกือบ10 นัดครับผมอยู่ตรงนี้ แล้วนี่ที่ผมยิงเมื่อกี้ ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมตรงนี้อันเก่า อันเนี้ยน่าจะ4ครับผมตรงนี้น่าจะ2เนาะนี่ รอยเข้า2อันตรงนี้4มันมีลมด้วยครับผมลมค่อนข้างแรงเนาะ เมื่อกี้ที่ผมตั้งอันเดียวตั้งตรงนี้ นี่ที่ผมตั้งกล้องตึบตึบตึบเขานี่ แล้วก็ยิงนี่ พอมายิงอีกทีได้แบบนี้เสยงงครับผม แต่ก็ดีนะครับผมถ้านิ่งๆลมนิ่งๆเนาะเพราะลูกมันค่อนข้างจะเบาอยู่แล้วครับผม เนี่ยกลุ่มนี้สวยมาก